โอเค
ครับก็อันนี้ในส่วนนี้จะเป็นเครื่องผสมขี้เลื่อยนะครับ ผสมอะไรบ้างผสมขี้เลื่อยขี้เลื่อยคือขี้เลื่อยอะไรขี้เลื่อยยางพาราครับซึ่งเป็นยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยางร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อ
ถามว่าทำไมต้องเป็นขี้เลื่อยยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนึ่งยางพารามีสารอาหารที่เห็ดต้องการ พวกวิตามิน
อ๋อ
บี ครับ พวกนี้คือเห็ดสามารถนำมาใช้ได้เลยและมันสามารถย่อยสลายได้ไว
อ๋อ
ซึ่งไม้อื่นไม่สามารถทำแทนได้
แล้วส่วนผสมตรงนี้มีอะไรบ้างอะ
ก็จะมีลำครับลำละเอียด
ลำลำข้าวเนี่ยเหรอ
ครับลำข้าวลำละเอียดครับลำละเอียดลำหยาบต่างกันนะครับต้องต้องดูด้วยเพราะว่า
ลำละเอียด
พอเวลามาใช้งานมันมีผลกับเห็ดมาก
ปริมาณก็ตามสัดส่วนของมัน
ปริมาณก็ครับ หกเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ควรเกินนี้
อ๋อ
หกเปอร์เซ็นต์ ของขี้เลื่อยหนึ่งร้อยโลครับเครื่องนี้ผสมได้ทีละหนึ่งร้อยโล
แล้ว แล้วแล้วต้องใส่น้ำอะไรไหม
ก็น้ำครับความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ความชื้นต้องที่เป็นน้ำสะอาดเนี่ยใช่ไหม
ครับ เป็นน้ำสะอาดครับ เป็นน้ำที่ไม่ควรมีคลอรีนด้วย
อ๋อถ้าน้ำคลอรีนไม่ได้
ครับก็เป็นน้ำสะอาด
ถ้าถ้าถ้า
คือความชื้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเจ็ดสิบลิตร
ถ้าเป็นน้ำน้ำสะอาดไอ้น้ำน้ำที่เป็นคลอรีนนี่ถ้าเราพักไว้ให้
ก็ต้องมาพักไว้ก่อนครับ ต้องมีถังพัก
อ๋อก็ก็คือต้องพัก
ครับ
ไว้ให้ให้ไอ้ส่วนคลอรีนหายไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ ลำก็เป็นลำละเอียด ลำก็คือจะมีสารอาหาร ที่เห็ดสามารถนำมาใช้ได้เลย แล้วก็ไม่ควรใส่เกินปริมาณนะหกเปอร์เซ็นต์ไม่ควรเกินเพราะว่าหนึ่งพวกนี้มันจะเป็นจุลินทรีย์ครับที่สามารถย่อยสลายได้ไวซึ่ง มันจะมีกลิ่นที่สามารถ คือ มันจะพวกครับพวกจุลินทรีย์พวกอะไรพวกนี้ก็จะชอบครับถ้าเราใส่เยอะมันจะได้กลิ่นก็จะมากินทำให้ก้อนเห็ดเสียหาย
อ๋อ
แล้วก็จะมียิปซัม ยิปซัมก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ให้ขี้เลื่อยสามารถ คือเก็บความชื้นย่อยสลายได้ง่ายครับ
อ่า
ครับทำให้ก้อนไม่แน่นมาก ก็จะมีดีเกลือดีเกลือนี่คือ แต่ละสูตรแต่ละฟาร์มก็จะไม่เหมือนกันครับอันนี้ ในในปริมาณการใส่ที่หนึ่งร้อยโลนะครับจะไม่เหมือนกันดีเกลือช่วยอะไรครับช่วยกระตุ้นเส้นใยครับเวลาที่เราบ่มก้อน หน้าที่สำคัญคือกระตุ้นเส้นใย นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรมากครับแล้วแต่แต่ละฟาร์มที่จะใส่พวกอาหารเห็ดครับพวกกระถินป่นพวกอะไรนี้ก็แล้วแต่ครับสูตรแต่ละฟาร์มจะไม่เหมือนกัน
แต่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนี่เขาไม่ใส่ใช่ไหม
ปุ๋ยก็เป็นสูตรดั้งเดิมครับปุ๋ยยูเรียครับแต่ทางฟาร์มเราไม่ใช้ครับเพราะว่าปรับเป็นสูตรใหม่หมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
คือแต่ก่อนที่เลื่อยที่จะมาใช้ได้ต้องหมักไว้ข้ามวันข้ามคืนครับแต่ที่นี่คือหมักแล้วทำเลย
อืม อืม
คือใช้เลย เรียกว่าเป็นแบบสูตรเร่งรัดเลยไม่ต้องมาบ่มเป็นเป็นวันเป็นคืนครับ เพราะถ้าเป็นสูตรโบราณจริงหมักกันหลายวันกว่าจะมาทำได้ครับ
เข่งหนึ่งนะ
ใช่
ยี่สิบโล แล้ว
พอระวังฝุ่น
ใช้กี่เข่งเนี่ยต่อต่อครั้งหนึ่ง
ก็จะใช้ห้าเข่งคือร้อยโล
อ๋อ
ที่เลยแห้งนะ
ครับเป็นเครื่องผสมอ่า
หลบครับเดี๋ยวฝุ่น
ไอ
หลบเดี๋ยวฝุ่น
อะไรนะ เป็นเครื่องผสมไอ ขี้เลื่อยนะครับ ที่จะเอาไปใช้ทำก้อนเห็ดนะครับ ก็จะมีส่วนผสมก็คือ ขี้เลื่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมี ลำใช่ไหม มีลำแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ครับ ยิบซ้ำโดโลไมต์
อ่ายิปซัมโดนาไมต์ใช่ไหม
สติปัญญาเลย เออเดี๋ยวว่าจะทำล่อไฟฟ้าอย่างนี้
<laughs>
เกาะเกาะเข่งขึ้นมาเลย
อ่า เอาง่ายๆเลย
ลอยฟ้าตัวนี้สองพันเอง
ครับเริ่มเดินเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมีส่วนผสม เข้ามาใส่อีกนะครับ
เดี๋ยวเราก็รอให้เครื่องมันตีขี้เลื่อยให้มันละเอียดก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าบางทีตักมาเป็นก้อน อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราจะมาตี
อ๋อ
เอาน้ำผสม
น้ำนี่อยู่ขั้นตอนหลังครับ
มันเข้ากัน
เราจะผสมไอ้พวกที่เป็นผงผงก่อนให้มันเข้ากับขี้เลื่อยก่อน เป็นก้อนอย่างเงี้ย
ที่เลื่อยมาชุดนี้ดูดี มาชุดแรกเนี่ยโอ้โห เสร็จมา
ตัวนี้จะเป็นตัวปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของขี้เลื่อยครับ ส่วนจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่สูตรตามใครตามมัน แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
เป็นโดโลไมต์ใช่ไหมตัวนี้
โดโลไมต์ครับ
อันนี้อันนี้ใส่หมดถุงเลยเหรอ
ไม่นี่เราใส่ไว้เวลาตักจะตักง่ายไง
อ๋อแบ่งเดี๋ยวแบ่งแบ่งชั่งกิโลทีนะ
ใช่ครับ
โดโลไมต์ ของขาว
สองตัวนี้จริงๆแยกกันไม่ออกนะว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าไม่รู้อ่ะ
ๆอ่า อันนี้อะไร
แต่จริงๆสีนี้มันจะขาวกว่านิดนึงยิบซ้ำใช่
อ๋ออันนี้ยิบซ้ำ
แต่ถ้าเก็บแบบไม่ไม่เขียนฉลากไว้นะบางที
อ๋อตัวนี้มันตัวนี้มันจะออกออกสีเทาๆกว่านิดนึง
ไม่ไว้ใจ ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มันจะขาวเลย
แต่จับมาเหมือนกันหมด ความละเอียดเหมือนกัน
อืม
เขาเคยเขาให้มาเขาจำเราก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรกระสอบมีว่าหมดไม่กล้าใช้นะเททิ้งหมด
<laughs> อ่ายิบซ้ำเท่าไหร่นะหนึ่งกิโล
หนึ่งโล ถังหนักครึ่งโลเราก็ใส่ไปโลครึ่ง อันนี้โลครึ่ง
อ๋อนี่ไอไอตัวโดโลไมต์นี่
โดลไม้โลครึ่งเราจะใส่ผสมกันไปเลย
โลครึ่งนะ
แล้วก็มาตีให้เข้ากัน ถ้าเก็บดีไม่ชื้นอ่ะมันจะมันจะป่นดีมันจะละเอียด แต่ถ้ามันเก็บแล้วโดนความชื้นมันจะเป็นเม็ดก้อน
ตัวนี้เป็นลำละเอียดนะครับใช้สี่กิโลนะครับ
จริงสูตรก็คืออย่างที่บอกไม่เกินหกเปอร์เซ็นต์ ของขี้เลื่อยหนึ่งร้อยโลก็ประมาณหกโล
อ๋อ
แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะแต่ละแต่ละฟาร์มจะใช้ไม่เท่ากัน
อ๋อ
สูตรใครสูตรมาในนี้ผมก็เอามาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าจะใช้หัวอาหารแทน ถามว่าใส่มากใส่น้อยมีผลยังไง ใส่มาก ไม่ได้มีผลดีเพราะว่า พวกเชื้อจุลินทรีย์มันก็ชอบเหมือนกัน
ลำบางทีเขาก็ยังเอาไปผลิตเป็นน้ำมันนะเนาะ จะใส่ผสมกับพวกอาหารสัตว์บ้างอะไร
อ่าใช่ สี่กิโล ข้อเดียว
อันนี้จะใส่เลยใช่ไหม ใส่ไปแล้วนะครับ
บางที่เขาใช้แต่ลำ แต่ผมจะใช้หัวอาหารด้วย
อาหารสัตว์นั่นเหรอ
เป็นหัวอาหารเห็ดครับ
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นหัวอาหารเห็ดนะครับ
อันนี้สามกิโล
ได้สามกิโล
เนี้ยมันก็จะมีพวก หินป่น นะ เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าอะไรบ้าง อันนี้มันก็จะเป็นที่แต่ละฟาร์มทำออกมาขาย คือเป็นเรื่องค่าที่เห็ดต้องการอ่ะ
ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่ แล้วก็มาผสมให้เข้ากันก่อน ก็เทตาม ยิปซัมโดโลไมต์เป็นตัวที่ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของขี้เลื่อย ส่วนใครจะใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่สูตรอีก
แล้วแต่ความชอบ
ใช่
ไม่ใช่แล้วแต่ความชอบก็คือสูตรใครสูตรมัน
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอันนี้คือ
ตามความเป็นมาตรฐาน
ใช่ครับอันใครว่าดีก็ทำแบบนั้นไป
ครับ แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นไปสักพักหนึ่งหรือว่ายังไง
ให้มันเข้ากันทีนี้ก็จะมาถึง
แล้ว ขั้นตอนเอาน้ำใส่
ต้องต้องเป็นดีเกลือก่อน
อันนี้อันนี้จะเป็นดีเกลือใช่ไหม
เกลือ เกลือ สี่ขีด
ดีเกลือนี่ก็ต้องเค็มนะ
ส่วนฮอร์โมน
อันนี้
ฮอร์โมนก็แล้วแต่คนจะใช้บางคนก็ไม่ใช้
ฮอร์โมนที่ใช้ลดผักได้เหรอ
ใช่ครับมันเป็นเพราะนี้เฉพาะฮอร์โมนของเห็ดเลย
กล้องไม่ ไม่ สะท้อนแสง
ตัวนี้จะเป็นตัวที่หลายๆฟาร์มใช้กัน แต่บางฟาร์มเขาก็ทำฮอร์โมนเองพวกฮอร์โมนตีเห็ดอะไรพวกนี้
อืม อันนี้ใช้เยอะไหม หนึ่งถ้วย
ของฝา
หนึ่งฝา
สมน้ำสิบลิตร
ผสมตรงนี้สิบลิตร แล้วก็ผสมต่างหากอีก หกสิบลิตร
ก็เพื่อให้ได้ความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าถ้าขี้เราชื้นเราก็ต้องลดน้ำลงมา
ใส่ไปแล้วครับ
เอาให้กดไปทั้งหมดแล้ว ไปแล้วเอาไปแล้ว เดี๋ยวตรงนี้หัวเลยมั้ง ตรงนี้หัวก็ตักเทเอาหลง
<laughs>
นับหลงไปหลงมา
อันนี้ใช้ที่ตวงวัดเรียบร้อยเลยเนาะ นี่ก็จะผสมน้ำเข้าไปอีกประมาณ อ่า
หกสิบลิตร
หกสิบลิตรนะครับ ก่อนหน้านั้นเราใส่ไปแล้วสิ
ให้แห้งแห้งสนิทนะ
ก่อนหน้านั้นเราใส่ไปแล้ว สิบลิตรนะครับผสมกับดีเกลือ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ เพื่อให้มีความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนที่ผสมแล้วเราก็จะเอามาอัดเป็นก้อนนะครับ เครื่องอัด เครื่องอัดตัวนี้ชั่วโมงนึงจะได้แปด แปดร้อย อ่า แปดร้อยก้อนนะครับ
ฮอร์โมนเกลือ
หัวอัดก็จะมีประมาณแปดหัวนะครับ
ลิตรแรก
อัดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อัดเสร็จแล้วก็จะเอาไปเนี่ยก่อนต่อก็ยาว เอาไปใส่
ใส่คอ
ใส่คอ แล้วก็ใส่ฝาปิดนะครับ
เดินตีเอา เอาไปกลับมา
นะครับ วันนี้ลุงบอลเป็นคนงานเองแล้วนะครับผม คลิปนี้เราได้มา ดูการสาธิต
ตักสามถังก็เลิกผมแฉเลย
ฮะ อ่ามาดูการสาธิตการทำเห็ดของ เห็ดคุณนายน้อยนะครับนี่วันนี้ลุงบอล เลยช่วยเขาอัดก้อนหน่อยครับ อ่า ใส่ไว้ครับ นะครับ นี่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการทำก้อนเห็ดนะครับ อ่า อันนี้ขั้นตอนนี้เขาเรียกขั้นตอนของ
ก็การใส่คอปิดฝานะครับ
อ่า
ก็ไม่ยาก อย่างที่เห็นคืออ่าเดี๋ยวดูก้อนต่อไปอันนี้คืออ่าขั้นต่อไปการทุบก้อนให้มันแน่น
ก็ อ๋อ
แต่จริงๆก็ทุบแค่ประมาณจัดทรงให้มันเท่ากันทุกก้อน
อืม
เพราะว่าความแน่นเนี่ยเครื่องมันได้อัดมาครับ จำนวนหนึ่งแล้ว
อืม
อ่าการใส่ฝา อ๋อ
คอคอนอกใช่ไหม
อ่าใส่คอ
ตัวนี้เขาเรียกอะไรคออยู่ด้านนอกถุงเนาะ
ครับ การดึงถุง ดึงให้แน่นครับเพื่อ ให้บริเวณนี้มันแน่นเพื่อไม่ให้ก้อนมันยุบเวลาที่เราเอาไปเปิดดอก
อืม
เพราะถ้าคอไม่แน่นเนี่ยก้อนมันจะโทรมไว
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาแค่นี้ครับ
ในฝานี่ก็มี
มีสำลีครับเพื่อกันความชื้นออก กันแมลงเข้า
อ๋อแล้วแล้วในในในช่วงที่ อ่า ที่ว่าเวลาเป็นที่อะไรนะที่ว่าเห็ดมันเริ่มออกแล้วอ่ะต้องเปิดต้องเปิดฝาออกใช่ไหม
ก็ครับ ก็ถึงเวลาเปิดก็จะเปิดปกติครับอย่างนี้
อ๋อ
แค่เม็ดข้าวฟ่างออกที่เราหยอดเข้าไปแต่ขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือการเอาไปนึ่ง
อ๋อ
อันนี้แค่การเตรียมก้อนที่จะไปนึ่ง
อ่า ก็คือคือเราทำส่วนนี้เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งใช่ไหม
ครับ ถ้าก้อนนี้ดีเนี่ยเวลาดึงแน่นครับถุงที่เป็นจีบ
จะดูสวยงามขึ้นเนาะ
ใช่ครับทุกก้อนจะเท่ากันหมด
อืม
ความแน่นของก้อนก็ ปานกลางครับไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องหลวมมาก
แต่แต่แต่ไม่ไม่มีปริมาณว่าน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็จริงๆก้อนไซส์นี้นะครับถุงหกครึ่งคูณสิบสองครึ่ง
ครับ
หลักๆที่ทำอยู่ที่ประมาณแปดขีดครึ่งไม่เกินหนึ่งโล
อ่า
ครับ ถ้าเกินจากนี้ไปก็ทำให้ก้อนชื้น เพราะว่าผสมน้ำเยอะ
อ่า อ่า
เบาจากนี้ก็ก้อนแห้ง ไซส์ไซส์นี้นะครับ
ไซส์นี้ถ้าถ้าเราทำเสร็จแล้วถ้าเรามีการจำหน่ายเป็นก้อนนี้ก้อน
ครับ
ที่นี่จำหน่ายก้อนละเท่าไหร่ฮะ
แปดบาทครับพร้อมเปิด
แปดบาทพร้อม
คือเชื้อเดินเต็มพร้อมเปิดได้เลยเปิดดอกได้เลย
มี ก็ก็คือไม่ต้องมาทำอะไรแล้วก็คือเอาไปไปวางไว้เพื่อให้
ไม่ต้องทำอะไรนะครับคือไปเปิดฝาก็ออกเลย
เพื่อให้ให้ให้เกิดดอกเห็ดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ